คงไม่หันมอ
เอ๊ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับ beat band พี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝันอืมแค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบอ่า
คงไม่หันมอ
เอ๊
ง
ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับ beat band พี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝันอืมแค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบอ่า
คงไม่หันมอ
เอ๊
ง
ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับ beat band พี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝันอืมแค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบอ่า
คงไม่หันมอ
เอ๊
ง
ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับ beat band พี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝันอื แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วแต่คิดแล้วก็จูบ
คงไม่หันมอง
เอ๊ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับ beat band พี่ยอมให้เธอได้สมดังพิรมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยอมมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝันอืมแค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วแต่คิดแล้วก็จูบ